สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Rider Running นะครับ ตอนนี้ Rider Running EP 6 แล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่ วังเหนือนะครับ
Okay.
เราก็จะมารับบิบนะครับ ก็ งานนี้เรียกว่างาน DNT นะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในงานก่อนครับผม ก็จะมารับบีบกันก่อนนะครับ
เช็คอุปกรณ์นะครับ
โอ้ นึกว่าเช็คตอนเช้า
เช็คตอนเช้าก็ได้ค่ะ
โหเดี๋ยว
แต่ว่าเป็นรับเสื้อก่อนก็ได้ค่ะแล้วก็
แต่ว่าบิบยังไม่ได้นะครับแต่ว่าจะติ๊กบิบว่ารับเสื้อแล้ว
ค่ะ
ได้ก็ตอนเช้าเดี๋ยวผมมา
ก่อนวิ่ง
ก่อนวิ่ง1 ชั่วโมงครับ
รับกันนะ
ได้ค่ะ
มาติดต่อรับได้
เพราะว่ามันอยู่อัดในกระเป๋า
ได้ค่ะ
ได้ครับ
ครับ
อันนี้เก็บได้เลยค่ะ
โอ้โหแจ็คพอตแล้วทุกคนดูครับ เรียบร้อย ยางแบนต้องไปหาที่ป่าอย่างเดียวเนี่ย ว้าย เรื่องของเราก็คือตอนนี้ครับทุกคน ยางรั่วตอน จะ6 โมงครับแต่ว่ายังหาที่พักไม่ได้แล้วก็ เนี่ยครับต้องไปหาที่ปะยางก่อนนะโอ้โห โอ้ย หันษาจริง นี่ครับ นี่ครับเขาหัวเราะเขาว่าผมมาทำคอนเทนต์เนี่ยยางรถผมรั่วจริงๆเนี่ย
คอนเทนต์ยังรั่วค่ะ
ดู
คอนเทนต์ยังรั่วก่อนแล้วค่ะ
ใจร้ายมากเลยสาววังเหนือนี่ใจร้ายครับทุกคน
อ๋อ
เนี่ยครับ
เดี๋ยวอันนี้ถามอย่างว่าเดี๋ยวนี้เอาไว้
นี่ครับเราเอารถมาซ่อมนะครับพอดีที่นี่เขามีให้กางเต็นท์ด้วยนะครับดูครับ
กางตรงไหนก็ได้
นี่ครับ
ตรงนี้ก็ได้ถ้าก็ว่านะเพราะว่าเขาขนรถใหญ่มาไอ้กลางไหนให้ก็ได้
อ๋อ
ก่อน
ถ้า
ไอ้จะสะดวกก่อนเจ้าหลังรถ
ท่านนั่นแหละท่านนั่นแหละ อ๋อได้ครับ
ขวางให้ก็ได้ไอ้สะดวกก่อนนั่นนะ
ได้ครับผมจะได้มาปิกบ้านละ
ปิ๊กบ้านไหน
บ้านอยู่พะเยาเนี่ยครับ
อ๋อถ้าจะวิ่งก็พะเยาค่ะถ้าได้ฟิวถุงน้าก็ต้องขับรถไปหันมีน้ำกลางได้อยู่แต่เป็นถุงน้าโดดๆเลย
เดี๋ยวผมขอมีห้องน้ำให้พอละ
ได้ซ่องนี่มัน
ครับ ครับ
ถ้าว่าไอ้จะกางเต็นท์นี่อีนักก็ได้
เนี่ยครับคนวังเหนือใจดีนะครับ เหงื่อแตกหมดละ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เต็นท์นะครับผมก็เนี่ยครับ นี่ครับต้มข้าวนะครับ เมื่อตอนเย็นนั้นเราก็ไปซื้อกับข้าวที่ตลาดอะไรเงี้ยครับปกติว่าจะทำข้าวต้มแต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าแบบ ข้าวต้มเรา ไม่ค่อยแบบสะดวกข้าวต้มเท่าไหร่นะ ก็เลย หุงข้าวไว้นะครับ ก็หุงข้าวไว้ก็ เดี๋ยวก็กินกับแล้วก็เดี๋ยว กินกับเสร็จก็กินข้าวเสร็จอาบน้ำแล้วก็นอนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ไปวิ่งต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ เอาจริงๆเนาะ ผมว่ามางานอย่างเงี้ยบางทีอะเราแบบ อยากที่จะแบบ จะวิ่งอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยอาชีพของเราเป็นไรเดอร์อย่างเงี้ยครับก็เงินก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ก็พูดง่ายๆก็เงินก็ไม่เยอะแหละแต่เรามีใจที่แบบ เราชอบงานวิ่งอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ พยายามมีเต็นท์มีผ้าปูอะไรอย่างเงี้ย บางทีไปงานนึงไปเจอวัดก็นอนวัดก็มีไปเจอ ลานดีๆที่บางที่เขาจัดโรงเรียนอย่างเงี้ยเราก็นอนโรงเรียนบางที่วันนี้ก็ถือว่า เราก็โชคดีเนาะที่แบบ ยางรั่วอย่างเงี้ยแล้วเรา เจอร้านซ่อมพอดีโจไปเจอเจ๊พอดีเจ๊เป็นคนพะเยาเหมือนกันก็เจ๊ก็เลยแบบเปิดร้านให้เราซ่อมอย่างเงี้ยซ่อมเสร็จปุ๊บเขาก็เอ้ยเขามีหอพอดี ก็เลยแบบ หอแต่หอเต็มแต่เราก็เลยบอกมีพอมีที่กางเต็นท์ไหมเนี่ยเขาก็ให้ที่กางเต็นท์มาเจ้าของเขาใจดีมากครับก็ผมก็ ทำกับข้าวอะไรเงี้ยก็มีเขามีห้องน้ำให้ก็ กลับไปก๊อกน้ำก็ถือว่าโอเคแล้วแหละ ก็ ตอนนี้ประมาณเกือบ3 ทุ่มแล้วนะครับผมพรุ่งนี้เรามีวิ่งตอน6 โมงเช้าเนาะก็อาบน้ำกินข้าวเสร็จก็ เตรียมเข้านอนนะครับก็ ดีตรงที่ว่าตรงนี้มันเป็นหน้าหนาวแต่ก็ไม่ได้หนาวเยอะอะไรเงี้ยครับอากาศเย็นๆก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเจอกันที่สนามครับเจอกันครับทุกคน ครับทุกคนตอนนี้ประมาณ ตี 5กว่านะครับเราก็มาถึงหน้างานละนี่ตื่นมา ก็จะเจอ นักวิ่งครับ คนดู ว้าว เดี๋ยวต้องไปรับบีบก่อนนะครับ เดี๋ยวไปรับบีบก่อน จะปล่อยตัวแล้วนะครับ พี่มาจากที่ไหนครับผม
เชียงรายครับ
จากเชียงรายนี่ผมอยู่ใกล้ๆนี่เองพี่ <laughs> เต็มที่นะครับผม นี่ครับ เอาพี่ฝากบอกอะไรคนที่ไม่ได้มาหน่อยครับผม
หนาว
แค่เนี้ย
เดินไปรอไว้ก่อน
<laughs> แค่นี้นะ
โอเคครับ
โอ้โห
ไปท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนะครับอะไรวะเนี่ย สมองโคตรไม่ดีเลยวันนี้
หิว
โอเคครับดอยดอกเทล 2023 14 กิโลเมตร เราจะปล่อยตัวในอีก 6 5 4 3 2 1 Let's go! Keep fighting, you can do it all. นะครับ ครับนักวิ่งทุกท่านนะครับ ยิงสูงๆหน่อยครับพลุยิงสูงๆหน่อย
ไปแล้วจรวดทางเรียบเพิ่งออกมา โอ้ ฉีกแซงมาก่อนเลยนะครับ ไม่งั้นนะ เดี๋ยวเราจะโดนเขาแซง ตอนขึ้นเขา ตอนนี้5 กิโลแล้วนะ มีแต่เนิน โอ้14 กิโลเมตรนี่ ไม่หมูเลย มีคนตามหน่อยเห็นปะ
ผมวิ่ง ที่แล้วปีที่แล้ว
อ๋อ
ผมจำ <laughs> ไปที่นี่
สุดยอดครับผม เรามีเพื่อนร่วมทางครับทุกคน Where you from ครับมาจากไหนครับผม
มาจากประเทศอเมริกาแต่อยู่ที่พะเยา
อยู่ที่พะเยา
ใช่
โอ้ my home เลย
โอ้จริง
yes
ผมอยู่ท่าวังทอง
ท่าวังทอง
ใช่
โอ้แม่นาเรือครับแม่นาเรือ คนบ้านเดียวกันนะทุกคน <laughs> จะบึดนี่แทบไม่มี คนตามเลยเนี่ย โอ้โห ผมว่า มันเป็น10 กิโลที่เหนื่อย มากๆเลยในชีวิตผมเลย โอ้โห ครับ เฮ้ยทุกคน โอ้ โอ้ กลับแล้วทุกคน เฮ้ยโอ้
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
เดี๋ยวครับทุกคน
ยินดีด้วยนะครับเป็นไงบ้างครับพี่มันไหม
โอ้
มันไหมครับ14 กิโลเมตรมันไหมครับ
น่าจะเหนื่อยที่สุดในชีวิตผมแล้ว โอ้ โห เข้าใจทุกคน ก็ จบไปแล้วนะครับ
สำหรับนักกีฬาท่านใดที่ได้รับ
สำหรับ Rider Running ครับที่เรา
ป้ายอันดับนะครับ
พาทุกคนนะครับมาวิ่ง trail นะครับ
แล้วอยากรับถ้วยรางวัลเลยก็
เอาง่ายๆที่จริงเรานึกว่าวิ่ง
เดินมา
14 กิโลแล้วติด top 1 ใน
แจ้งชื่อไว้ก่อนได้เลยนะครับ
10 นี้จะได้ถ้วยโอ้โหที่ไหนได้ เขาบอกว่าวิ่งเพื่อสุขภาพไอเราอุตส่าห์ใส่เต็มเหนียวเลยสถิติดีกว่าถนนอีกโอ้โห ใส่เต็มเหนียวเลยแซงฝรั่งไปเยอะแต่ว่า ได้ที่ 8 ที่ 9 มา ก็ดีใจฮะได้ สถิติตัวเองด้วยแล้วก็เดี๋ยว สนามต่อไปก็น่าจะทำอะไรได้ดีกว่านี้นะครับผมก็จะต้องไปฝึกซ้อมจะต้องไปปรับตัวเองอีกนะครับผม ก็ ต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ไหนนะครับเดี๋ยวติดตามชมดูอีกทีนึงนะครับผม ถ้าใครนะครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม
สำหรับนักกีฬาท่านใดที่ได้รับป้ายอันดับแล้วก็
เพื่อที่เป็นขวัญและกำลังใจพวกเรานะครับ
อยากจะรับ
สำหรับ Rider Running วันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
ถ้วยรางวัลไปเลยนะครับก็มาเรียนแจ้งกับ
ไปวิ่งกันสนุกสนุกครับ
ครับพี่อยากบอกอะไรกับคนที่วิ่งเทรลมือใหม่บ้างครับที่อยากเข้าในวงการพี่อย่างเงี้ยครับ
ก็ให้ค่อยๆค่อยๆวิ่งเก็บร่างกายไว้วิ่งกันยาวๆนานๆหลายๆปีครับอย่าเพิ่งสมบุกสมบันกัน
ก็คือวิ่ง 10 กิโลปุ๊บลง100เลย
ใจเย็นใจเย็นมีสนามให้วิ่งเยอะครับในประเทศไทย
<laughs> ครับผมครับครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
I see the light shining on the stage. This is what I imagine every day. 작은 한 뼘짜리 공간 속 꿈을 노래하는 거울 속에 난 그 무대 위에 더 자유로운데. They say that I could fall, that I should let go. Shout it out, I don't mind my problems. They only make me get stronger. I know that they're gonna push me go higher. 기억해, 완벽하지 않아도 I say 완전해. 지금 이런 게 아니어도 I'm on the way. All my dreams, my eternal fire. On my mind, on my mind, on my mind, on my mind.
I see my name nominated on the stage. This is what I imagine every day. Yeah. 지금까지 나를 믿어준, 언제까지나 옆에 있어준 my friend. 먹이며 바라보는데 They say that I could fall, that I should let go.